สวัสดีครับ ผมเชษฐวุฒิวัชรคุณนะครับ หลายๆคนก็จะรู้จักชื่อเล่นผมด้วยชื่อบ๊วยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ทำสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็ยังอยู่ใน สื่อต่างๆ ถือว่าเป็น มนุษย์ประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำ โซเชียลมีเดียของตัวเอง ชื่อว่า SPMU ทำเกี่ยวกับเรื่องของงานโหราศาสตร์ เรื่องของการออกแบบชีวิตเพื่อประโยชน์สุขบนพื้นฐานความดีนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเองมีพัฒนาการในเรื่องของการทำคอนเทนต์มาเรื่อยๆ ที่ผ่านมาทำเรื่องจิตวิญญาณเลย แล้วก็พอได้ทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีการเรียนรู้เติบโตในฐานะสื่อเนี่ยผมคิดว่าความถูกต้อง เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ก็ได้เริ่มศึกษาด้วยตัวเองจากการเริ่มอ่านพระไตรปิฎกนะครับ วันหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยไม่ได้ละ สิ่งที่เราทำ มันยังไม่ใช่ศาสนาพุทธจริงๆ มันไม่ได้ยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องแม้ว่าสิ่งเดิมมันจะทำแล้วมันดีมากเลยมีคนชอบ แต่ผมรู้สึกว่าพอมันไม่ถูกต้องเราต้องวางสิ่งไม่ถูกต้องก่อน แล้วก็มาศึกษาให้มันถูกต้อง แล้วก็ โลกก็ได้เหวี่ยงมาได้มาเรียนรู้มาได้เป็นนิสิตรุ่นที่ 12 เนี่ยนะครับ ปริญญาเอกเนี่ยนะครับ ในด้านพุทธศาสนาก็รู้สึกว่า วิชาเนี้ยมันเป็นวิชาที่จะปรับให้กับตัวเองก่อน ผมยืนยันว่าไม่ว่าผมจะ เรียนหรือไม่เรียนก็ตาม ผมว่าพุทธศาสนาเป็นวิชาที่ปรับใช้กับตัวเอง ไม่ได้เป็น วิชาที่ศึกษาเสร็จแล้วไป กั้น แบ่งเขต บุคคลอื่นนะครับ ผมเชื่อว่ามันคือเรื่องราวที่เรายิ่งศึกษาแล้วเราจะเกิดความเข้าใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้น แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีความคิดเหมือนเรา ผมคิดว่าการศึกษาพุทธศาสนาอย่างแก่นแท้เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะปริญญาเอกเนี่ยก็จะมีครูบาอาจารย์ที่มีเรียกได้ว่า ท่านจะมีหลักธรรม ท่านจะมีในเรื่องของวุฒิต่างๆ มากมายที่จะพร้อมที่จะมอบให้เรา หน้าที่ของเราก็คือเปิดเท่านั้นเองครับทำให้เป็นแก้วที่ว่างเปล่า เทน้ำที่มีอยู่เดิม เทออกไปแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผมเชื่อว่าการเปิดรับสิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อว่าเมื่อลูกศิษย์พร้อมอาจารย์จะปรากฏนะครับ แล้วก็สำคัญยังไงการที่ผมมาเรียน การมาเรียนเนี่ยถ้าเกิดผมเข้าใจถูกต้อง โชคดีที่ผมเป็นสื่อด้วย ผมมีในโซเชียลมีเดีย SPMU เนี่ยมี Facebook ประมาณ 450,000 กว่าคน ใน YouTube ประมาณ 250,000 กว่าๆเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราเข้าใจเพียงแค่คนเดียวผมเชื่อว่ามันสามารถกระจายออกไปได้ แต่ถ้าวันหนึ่งมันจะอันตรายมากถ้าผมเข้าใจผิด ถ้าวันนี้เราไม่รู้นะครับ ผมคิดว่ามัน มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเราก็จะเห็นว่าในตอนนี้ในรอบข้างสภาพสังคม จะเห็นได้ว่ามีแต่การนำคำว่าพุทธศาสนามาแบ่งมาแยกมาถามกันว่าธรรมะคืออะไรผมจริงแล้วธรรมะคือธรรมชาติในส่วนตัวนะครับแล้วก็ยิ่งเข้าใจมากยิ่งขึ้นจะได้เห็นว่าทุกคนมีความธรรมชาติแม้กระทั่ง เก้าอี้แม้กระทั่งโต๊ะแม้กระทั่งตึกแม้กระทั่งกล้องที่ชมอยู่นะมันมีก็เรียกว่าเป็นปัจจัยมหาภูตธาตุก็คือธาตุทั้งดินน้ำลมไฟอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยิ่งเราเข้าใจธรรมะเมื่อไหร่เราจะเข้าใจตัวเราเองและเราจะเข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้นผมอยากเห็นสันติภาพเกิดขึ้นนะครับก็ตรงกับคณะพอดีเลยนะครับสันติศึกษาก็ผมเชื่อว่าการที่มีสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ก็นอกจากเราต้องเข้าใจตัวเองเข้าใจแก่นแท้หลักธรรมที่พระองค์สอนจริงๆคืออะไรแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราจะมีสายตาอย่างไรที่ไม่ใช่สายตาแค่เป็นแค่ตาเนี่ยครับตามันคือต้องตาในต้องเปิดด้วยทำยังไงให้เข้าใจคนอื่นจึงมาเรียนที่นี่ครับขอบพระคุณครับ
ในทางพระพุทธศาสนามีปริยัติสัจธรรมปฏิปัติสัจธรรมปฏิเวทสัจธรรม คือเริ่มต้นด้วยปริยัติ ไม่มี ไปเข้าปฏิบัติสัจธรรมคือกรรมฐานเลยเนี่ยไม่มีหรอกมันต้องไปตามลำดับ ปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น จากเจ้าสำนักนั้นเจ้าสำนักนี้ลัทธินั้นลัทธินี้ในทางพุทธศาสนาของเราส่วนหนึ่งก็มาจากไม่เริ่มจากปริยัติธรรมนี่แหละมันไปปฏิบัติธรรมเลย คือไม่รู้ทฤษฎีแนวคิดทฤษฎีในทางพระพุทธศาสนาก่อน แล้วไปปฏิบัติ ทีนี้ปฏิบัติเนี่ย มันเป็นวิชาพิเศษนะวิชากรรมฐานนะปฏิบัติไปปฏิบัติไปบางทีมันก็เกิดผลดีไปเรื่อยๆก็ได้ เกิดปีติธรรมปีติไปเรื่อย แต่ยังไม่บรรลุเป็นชาวบ้านนี่แหละมันเกิดธรรมปีติไปเรื่อย มีความสุขมีความสงบร่มเย็น มีสติ มีสมาธิมีสติปัญญาแจ่มใสไปเรื่อยไประดับหนึ่งยังไม่บรรลุมันเกิดวิปัสสนูปกิเลสขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ยมันสุ่มเสี่ยงในการทำให้เกิดมิจฉาทิฏฐิส่วนตนขึ้นได้ ไปถึงตรงเนี้ย พอศรัทธามันมั่นคงความเชื่อ มันหนักแน่นจิตใจมัน เป็นสมาธิมันจิตมันแจ่มใสมันก็มองอนุนตนี้ทะลุปูโป่งไปหมดเอานึกว่าบรรลุแล้วเป็นเจ้าลัทธิไปแล้วก็มี ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็พูดจาแสดงความคิดเห็นอะไรมันก็ทะลุปูโป่งไปหมดแหละเพราะว่า แต่มันไม่อยู่บนพื้นฐานของ ปริยัติสัจธรรมอย่างแท้จริง อาศัยข้อมูลความรู้จากครูบาอาจารย์คนนั้นบ้างคนนี้บ้างจากการอ่านบ้างจากการฟังบ้างจากการข่มคิดด้วยตัวเองบ้าง มันก็แตกฉานไปหมดแหละ และพลานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรายวิชา สร้างปัญญาในทางวิชาการเนี่ย ก็ได้เห็นหลักการละชั่วทำดีนะตัวเองยังไม่ได้ทำหรอก แต่ว่าก็ยังรู้ว่าละชั่วมันคืออะไร ทำดีคืออะไร ความชั่วคืออะไรความดีคืออะไรอ่ะ ความชั่วคืออะไรก็คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต รวมแล้ว10อย่างเรียกว่าอกุศลกรรมบท10ความดีคืออะไรก็คือกายสุจริต4ว่ากายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริตคือกุศลกรรมบท10อ้าวแล้วถ้าละชั่วทำดีได้ไหมไอ้นี่ยังไม่ได้มันเป็นวิชาการ ถ้าจะให้ สามารถละชั่วทำดีได้ตามหลักวิชาการเนี่ย ต้องทำตัวเองทำจิตให้มันสะอาดผ่องใสก่อนสจิตตะปริโยทปนางก่อนก็คือวิชากรรมฐานนี่แหละ อาตาปีสัมปชาโนสติมา อาตาปีแปลว่าความเพียรอย่างกล้าแกร่ง อสงไขยแสนกัปเนี่ย ไม่ต้องไปนับ ท่านต้องมีความเพียรอย่างกล้าแกร่งไม่ท้อถอยตลอด ไม่ว่าจะ ได้เริ่มมาแล้วกี่ชาติในอดีตแล้วมาถึงชาตินี้มันใกล้แล้วหรือยังไม่ได้เริ่มเลยเพิ่งมานับหนึ่งในชาตินี้ ก็นับต่อไป เพราะจำนวนตัวเลขนั่น ก็เป็นในเชิงปริมาณแต่ในคุณภาพในเชิงคุณภาพถ้าเราทำมากกว่านั้น เช่นในกอทำขณะระดับนี้ต้อง100,000 กับ เราทำ3 เท่าของในกอทำยังไง มันจะถึงแสนกลับไหม มันก็ต้องมีทั้งคุณภาพทั้งเชิงปริมาณนะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อคิดให้พวกเรานั้นแล้วก็ เป็นการให้ข้อมูลว่าการยกระดับคุณธรรมและปัญญา ของมจรเนี่ย เรามี2ระดับแบบนี้ทั้งระดับแบบวิชาการทั้งระดับแบบ ที่ เป็นมรรคผลนิพพานไปสู่มรรคผลนิพพาน นะ พวกเราก็ค่อยๆทำไปก็ จะเป็นการ เสริมสร้าง บุญบารมีต่อยอด ไปเรื่อยๆนะก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะ